อ่ะสวัสดีครับ พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิม แน่งแน่งมาพาหมูเจ้ามาขอโชคขอลาภ อืมมองได้ล่ะหมูเจ้าว่า อืมถึงหูจักบ่เบิ่งทางเขาทางหยัง คือที่บ่ฮู้อยู่ติ ผู้เพิ่นจำแม่นเนาะแน่ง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 กับปู่ขุนหาญพอทองแหล่คนเดิมมาปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะมา นี่มาจอดรถ ลงฮึคือยังฝนนี่ตกลิ้นแต่มาหัวก็ลงมาบ่ทันไปมาที่นี่ นั่นครับปู่ขุนหาญ ไปมาที่นี่เดี๋ยวไปเอาสัมภาระหลอกผ้าลากพร้อมพอท้องหลอกกุ้งแด ไปขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะพ่อทองแหล่คนเดียวโอ้พ่อทองแหล่คนเดิมมาผู้เดียวครับผมมาผู้เดียวอย่าตื่นอย่าถ่วง ผมมาขอโชคขอลาภเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง ขอเลขเซียมซี่กับเลขถูกงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นปูจัดหนักงวดที่แล้วขอบคุณปูยางสูง งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะขอให้เขาเรียกถูกมั้งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเอา มาที่นี่ถึงคิวพอทองแลบ้างมาขอโชคขอลาภปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ ทุ่มหนึ่งละมั้งนี่เนาะครับเนาะไปไปขอพร้อมพอทั้งเดิมคนแล แนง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  เดี๋ยว ถือกล้องกับสั้นด้วยข่อย นะครับเด้อ มือก็ ข้างหนึ่ง ก็ที่โอ้เดี๋ยวก่อนเอากระเป๋ากันนะผู้ชม ไป มาที่นี่ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ อืมปู่ขุนหาญแล้วครับเนาะมาไปขอโชคขอลาภ เอองวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยท่านผู้ชม เอาแล้วมาที่นี่ท่านผู้ชม ขากบ่มาที่นี่ ประตูเปิด ประตูเปิด ประตูปิดไฟเปิดพอดีไฟในปูขุนหาญไฟโซลาร์เซลล์ออกพอดีหุงพอดีกับประตูเปิด ท่านผู้ชม คักบ่บาดนี่เอาต้อนรับพอทองแลยางคัก เปิดประตูต้อนรับแสดงว่าเขาอีกใครเพิ่นให้พอทองแลออกให้คือเก่าเอาไปท่านผู้ชม โอ้ โอ้ตกใจวัดไป กำลังสิถือกระเป๋าได้ว่าหันไป ไปขอน้ำกัน ท่านผู้ชม ไป อาปู ต้อนรับพอทองแลเลยต้นไป บางลุงมาลั่งข่อยก็ได้มาผู้เดียว ตื่นอย่าทวงผู้ขานะครับเนาะ พอทองแหล่คนเดิม มาคารวะ ปู มาขอโชคขอลาภ เลขไทยรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเท่านั้นนะครับเนาะท่านผู้ชม มา มาขอพร้อมพอทั้งเดิมคนแรกกันนะ ผู้เจ้า มามาที่นี่เดี๋ยวพอทองแลขอ ตั้งหวยไล่ก่อนอืม อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พอทองแลทั่วโลก มามาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เที่ยวก้อนก็เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม เลขเข่าเลขทูบนะครับเนาะ เที่ยวนี้ปู บุกขาอ่อนย่อม มันบุกขาเฮ็ดอีหยังผิดไป ขออภัยให้พ่อทองแหลคนเดิมบุกขานะครับเนาะ มาผู้เดียวแข้งขากับบ่ดีดอกอย่าจาดอย่าตื่นผู้ขาพ่อทองแหลคนเดิมมา มาหาอันโนนอันนี้ให้ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ดื่มกันนะครับ ขอเลขเซียมซีกับเลขทูบสองอย่าง พ่อครับปู่ขุนหาญ นี่มาหิวมาหยังมาขอโชคขอลาภกับปู่กินมาบันหันน่ะ เงียบท่านผู้ชม นี่ละกลางคืนกับบ่คือกลางเว้น เงียบสงัด ตื่นยาถ่วงผู้ขานะครับเนาะผมปอทองแลคนเดิม เออผ้า เอฟ ซี เพิ่นมาวันท่าน เอฟ ซี พอทองแลทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับปู่ เออศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่น เอฟ ซี พอทองแลนับถือปู่ย่างคักพอทองแล นับถือปู่บักย่างคักเลยนะครับเนาะ ปู่ขุนหาญศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภผู้ขาจาดพอทองแลประจำ ผมยอมรับครับ โรคภัยไข้เจ็บพอทองแลนี่ ปู่ขุนหาญจาดนี่ ไปใส่เบิดบุ ก็ดีกันครับจาดโรคภัยไข้เจ็บออกมันตื้นนะนะครับเนาะ จะสิเว่าว่าจังได เทียนก็ตั้งยาก เฮียก็ย่อยปกปก เป็นห้อนยานหรือห้อนอากาศยังบ่ฮู้เลยนี่ อืม เดี๋ยวใจเย็นๆหูเจ้า อืมเบิ่งเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี่ มา งวดสิมาเนี่ยเพิ่นให้ตัวใด เนี่ยก็แตกสาๆเลย เปียกปันมาอาบน้ำ มาดื่มขนมนมเนยดื่ม น้ำดื่มในกับพ่อทองแหล่คนเดิม
Power on. Two.
มา อันนี้ก่อนนี่ โอ้ กูคนหันจากทีเดียวง่วงเลย ทีนี้ยังบ่ถือขั้นตอนเลย มามากราบมาขอพร้อมพอทองแลคนเดิมครับท่านผู้ชม เออมาบอกมาเกล่าวเพิ่น ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งหยังมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้ผู้ขาผมพอทองแลคนเดิม ผ้า เอฟ ซี พระท่าน เอฟ ซี พ่อทองแลทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออขอบคุณปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างคักงวดที่ผ่านมาวันที่สิบเอ่อหกที่ผ่านมานี่ให้เขานะครับเนาะ ผมหวังว่าปู่ขุนหาญกะนี่แหละผู้ขาวนเวียนมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญนี่คือเก่าผมพ่อทองแหล่คนเดิมอยู่ตำบลตำบลจำปาขัน ตำบลจำปาขันนะครับเนาะ ผู้ขากะมาขอโชคขอลาภ อืมได้เลือกเงี้ยก็วันดีวันหยังหรือพอทองแหล่ก็อยากมามือนี้ มาขอผู้เดียวกลางคืน กับปู่ขุนหาญคือเก่าอย่าตื่นอย่าท่วงผมพอทองแลคนเดิมขอโทษขออภัยบ่ได้มารบกวนปู่แต่อย่างไหนนะครับเนาะ พาเพิ่นมาขอโชคขอลาภนี่ละ เอออย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขา ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ขุนหาญที่โปรด เออเมตตา พอทองแหล่กับท่านผู้ชม แล้วครับเนาะโปรดเมตตาพอทองแหล่กับท่านผู้ชม ให้ได้โชคได้ลาภปู่ขุนหาญที่ให้เลขเซียมซีกับเลขธูปงวดนี้งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเท่านั้น สาธุ มามาที่นี่ให้เพิ่นมาหยิบเลขธูปให้ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะมาหยิบเลขธูปให้ผู้กา หยิบประมาณเดียวครับอยู่นี่แหละครับหยิบมาเดียวนะครับเนาะ อ่ะมาหยิบมาเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเท่านั้นอันเดียวครับงวดที่แล้วขอบคุณ ก็เขาเรียกธูปนี่ละเอาเชิญครับอันเดียวครับปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ หมดแล้วครับ ทำการจุดทันทีนะครับเนาะมาเบิ่งพร้อมกัน งวดที่แล้วเพิ่นให้เขา งวดนี้เพิ่นก็สิให้เขาอีก มาหิวมาหยัง เบิ่งนี่ไปหยังบอกกับปูอยู่นี่ ฟังนี่ไปหยังเว้าสวน เฮ็ดหยังวะ หิวก็สิพาไปกินดอกทำงานแล้วก่อน กินเก่งแต่เจ้า แน่งๆก็ปูคุณหารกับผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่ละ เสียเลยดอกบัวนี่ละปู นะปู มาหยิบเลขเซียมซี่ให้ผู้ขาบัดนี้ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้น ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์มาหยิบเลขเซียมซี่ให้ผู้ขานะครับเนาะ เออมาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอาหมายแรกครับลงจากบัลลังก์มาผู้คุณหาร หยิบหมายแรกครับหมายที่หนึ่งเอ้า แน่งแน่ง ลดแล้วครับหมายแรกเลขเซียมซี่ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบให้ ศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์เอ้า อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับอ่ะหมายเลขศูนย์ ขอบคุณปู่คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอาไม้ที่สองครับปูมาที่นี่เชิญไม้ที่สองหยิบไม่แรกให้ศูนย์เอาต่อจากศูนย์มาเลขไทยรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเอาเชิญครับท่านไม้ที่สองเอา แน่งแน่ง เอาไม้ที่สองปูคุณหารหยิบเลขเสียมซี่ให้สองครับ โอ้อยู่ในใจพอทองแลเลย ตัวนี้ นะครับเนาะเอาร่วมกันศูนย์สองอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะเอาปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญผู้ขาเสียปูหยิบ ใบที่สามครับ เอาใบที่สามนะครับนะเอา ขอเชิญไม้ที่สามไม้ตัดสินปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์เชิญครับท่านเอา อย่างนั้น ไม้ที่สามไม่ตัดสินของปูขุนหาร เจ็ดครับ ร่วมกันศูนย์สามเจ็ด ฮึฮึ ฮึฮันนี่ อ่ะศูนย์สามเจ็ดปูจัดหนักงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยเท่านั้นอืมเจ้า อ๋อมันธรรมดาตัวนี้ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะท่านผู้ชม อย่าลืมเป็นแนวทาง เดี๋ยวก็ทำมาเบิ่งเลขทูป ขอลอกแคแลกันสิเบิ่งอยู่ติเดี๋ยวแต่เบิ่งเลขทูปเทียเดียวโลด มามาผ้ามาซองมึงถ้วยแก้วเล็กๆน้อยๆจักหน่อย เดี๋ยวเก็บกูเก็บนี่ใส่ โอ้ ไม่หิวอย่างย่ามนี่คนมาขอโชคขอลาภบ่เบิ่งติโอ้ย โอ้ อย่างนี้สิเป็นหิวอุบัติเบียกินมันสิกินเก่งอุบัติเบียสิเจ้าอ่ะโอ้ มีอยู่ถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวสิซ่องให้เบิ่งนะผู้ชม หอมหวยหวยเรื่องกับเขาปูคุณหัน บอกบอกฟัง มาท่านผู้ชม มาเบิ่งถ้วยนี่ถ้วยแก้วเดี๋ยวก็มาทำมาเบิ่งเลขถูกมามามาเบิ่งถ้วยแก้วถ้วยนี่กันนะ อืมมันเป็นจังไดนี่ เปิดอันนี้ก่อน อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งกันครับ นี่นะครับเด้อถ้วยแก้วปูคุณหาร จะเป็นถ้วยแก้วคือเป็นถ้วยอัน อันนี้ยังก็ หมกกบหมกหยังไปสละเอาเรียกเกตคือชัดท่านผู้เจ้า เอาเบิ่งเอานะครับเด้อสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้น นี่ เกตนี่ชัด อืม เราต้องเรียเห็น เกต เกตสี่หนึ่งสี่ติ หรือจังไดกันเดี๋ยวตะมูเจ้าสิเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมองนี้ เอาเบิ่งเอาท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้ออยู่ในปูคุณหัน อืมอะไรเกิดขึ้นได้ นะครับแดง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 ก็อันอันใดก็เกิดขึ้นได้ อืม นี่นะครับเด้อท่านผู้ชมนี่ปูคุณหาร มาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเรียกเซียมซี่เพิ่นก็หยิบให้แล้วล่ะ เออศูนย์ โอ้ศูนย์โอ้ศูนย์สองเกต ผมประกาศไปว่าศูนย์สามเกตสันบ่ศูนย์สองเกตครับเลขเซียมซี่ปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ เออศูนย์สองเกตอืม ศูนย์สองเกตนะครับเด้อพอลงแทขอแก้เขาเว้าผิดไปว่าศูนย์ศูนย์สามเกตไปสันตัวบ้านเอา ขอโทษขออภัยเอาท่านผู้ชม สมกิจสมหยังมาขอโชคขอลาภกับปู่คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะให้โชคให้ลาภหมู่เจ้ามาทุกงวดประจำ นะครับเนาะนี่ นี่ครับพอทองแลผ้ามาตามต่อซองให้หมู่เจ้ามาถ่ายทับให้หมู่เจ้าเบิ้งเป็นแนวทาง เเพื่อได้เป็นโชคเป็นลาภของท่าน งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นอันนี้ผมนั่ง เออผมนั่งผมก็ยื้อกล้องขึ้นไป ถ่าย ทีนี้นั่งอยู่ในท่าทานี่บ่บ่ได้ยืนได้แต่ว่าจับกล้องเออซองนี่ซองหันไปธรรมดานี่ล่ะ ครับเนาะ แนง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 กระแดงแนงแนงอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่แหละส่งกิจส่งหยังมาขอเพิ่นเดี๋ยวถูกก็สิไหมเบิ่นหรอก มีถูกเก่าบ่ถูกเก่าอยู่หันสองอัน แต่ว่าผู้ใดเพิ่นมาขอเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยซ่อง มันก็ได้เกิดขึ้นได้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับปู่คุณหาร เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขทูป ขนขิ้งลูกย่างคัก อึ่งย่างคักเลยพอทั้งแลคนเดิมมาหอดเพิ่นเปิดประตูรับเหตุคืองวดก่อนเลยงวดที่ผ่านมาก็แบบนี้แหละครับเลขเพิ่นเข่าครับท่านผู้ชม เอาแล้ว งานนี่พอต้องแลคนเดิม ก็สิเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอีกละงวดนี่นะครับเนาะเดี๋ยว แนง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 โอ้เดี๋ยวก็เหลืออยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนนะผู้ชม นี่ละผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออเนาะครับเนาะนี่ อ่ะ ประตูเอ้าท่านผู้ชม ประตูปิดแต่ย่ำใดนี่ ประตูเปิดอยู่เลยครับตามหลักอืมประตูเปิดอยู่ คือฮะนี่ คือเป็นสั้น ปูคุณหาร จาดพอต้องแลอีกเลยครับ อ่ะ ขอโทษขออภัยกันพอต้องแลเว้าหยังผิดไปกะองขอโทษขออภัยอ่อนย่อมทุกอย่าง ปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม ปาด พอต้องแลบ่หูจ้อยว่าเพิ่นปิดไข่แต่ย่ำใดบุอ่ะ เดี๋ยวก่อนครับเรียกทูบกันสิใหม่เบิดหรอเดี๋ยวข้าวเดียวแนงแนงแนงก้าวขาวขาวขาวก้าวขาวขาวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยว ผู้เจ้า ขาข้าวเดียวครับ อืม อ่ะนี่เบิ้งภาพนี่ทาเลขทูบอืม มาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาเบิ้งเลขทูบ <coughs> นะครับเนาะ มาดูเลขทูบนะครับปฏิให้ตัวไหน แนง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 กะเลขทูบปูคุณหาร เลขทูบปูคุณหาร ให้โชคให้ลาภผู้เจ้าแล้ว ตัวไหนล่ะ เจ็ดสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม เจ็ดสี่ศูนย์เลขทูปปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออมอบโชคลาภให้ท่านผู้ชมแล้ว เจ็ดสี่ศูนย์ แม่นบ่แม่น อ้าว เจ็ดสี่ศูนย์เลขทูปปูคุณหารเนาะครับเนาะ เลขเซียมซี่ เออแม่นยังล่ะเลขเซียมซี่ศูนย์สองเจ็ด นะครับเนาะปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมเลขไทยแล้ววันที่หนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเท่านั้นนี่นะครับเนาะ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ยังคักเลยนี่ปูคุณหารหมู่เจ้าปะที่นี่ไป เตรียมล่านะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วล่ะแนงแนงแนงก็พอทองแลก็กราบลาปู่คุณหาร โอ้ยผู้ขาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยปู่คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ พอทองแลนับถือยังคักเนาะครับเนาะให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมมาทุกงวดเอ้าพ่อมื้อนี้ มาผู้เดียวสิฟ้าวเมียไปหากินข้าวแรงตัว เนาะครับเนาะหมูเจ้าเฮ้ย ลืมซองอันนี้เห็นหมูเจ้าเบิ่งตัวนี้ เบิ่งจักหน่อยบ่ จึงเห็นเป็นทะแมงทะแมงแท้ อยู่บัว ปูคุณหารหมากบัว เอาอันนี้เกิดขึ้นได้ครับ อืม อันนี้มีบ่ เอาอันนี้ก็มี ดอกบัวมีอยู่สามดอกครับท่านผู้ชมอ๋อ อ่ะ พอจบข่าว อืมหิวก็สิพาไปกินคันหิวหลายอ่ะ อืม กินมาบ่หันน่ะ พอไปบ้านี้ ปูผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ขาพอท้องแลคนเดิม ก็สิขอลาปูไปตัวบัดโอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวก่อน โอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนครับ ตอบก่อนผมใส่รองเท้าก่อน ไปท่านผู้ชม ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ กระป๋องกระเป๋าเจ้าโอ้ยหัวท้องเรือ ขอล่าขออย่างปูไอ้ไฟไข่ บ่เสียงเงียงดอก อยู่น้ำมูนี่ อย่าตื่นอย่าทวง พอท้องเรือสิกลับบ้านขอให้แคล้วคลาด ปลอดภัยนะครับเนาะผม เอาซ้ำนี่แหละปู อย่าตื่นอย่าทวงผู้ขาเด้อครับเนาะไปท่านผู้ชมเมียบ้านพร้อมข่อย อืม นี่ยังเดินเสียงดังอยู่ทางนั้น เอาอย่างกระทำเถอะนะครับเนาะไปท่านผู้ชม ไป อยู่พอนะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องกระเป๋าตัวนี้ โอ้ย เอาเพียงซี่กับเฮียบัน อืม เซียมซี่กับเฮียบ่เซียมซี่โอ้ โอ้ นี่ละพายกับพายบ่ได้อันนี้ก็มีแต่หิวอยู่นี่ห่วย โอ้ ผ้ากินมาบังหันแม่ ไปหิวไว้ไฟฟ้าเอาเบี้ยแต่อยู่นี่โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เมื่อย ปวดแขน ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ ไปมาที่นี่ไปโอ้ มันยังดังอยู่นี่ ท่านผู้ชม ยัง เสียงแตบอยู่ทางนี้ละ อย่าตื่นอย่าถ่วงบุขาเด้อครับเด้อเดี๋ยวพอท้องเรือสิ ลากลับบ้านไปท่านผู้ชม มาที่นี่กลับหมูเจ้า อันนี้ก็ปิวแวงแวงอยู่นี่ โอ้ปูมันจะมาปิดประตูใส่ พอท้องเรือคนเดิมเอ้ยนี่ ประทัดนี่ มึงก็น่ะมันคือปิดทั้งออกทั้งเข้าเด้ แปดแปดศูนย์กับสี่ห้า ไอ้ล่ะ โอ้ยหมูเจ้า พ่อ บ่เห็นดอกไปมาที่นี่ ปู ไป ไปท่านผู้ชม โอ้ยเฮียแตกเฮียแตน เอาเท่านี้แหละครับ โอ้ นี่แหละครับครูใจบ่ต้องแล เออพามาคอยโชว์ขอลาบหมูเจ้า นี่แหละครับอันนี้เกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นี่น้องเล็ก ครูใจบ่ต้องแลให้ล่ะคือโบเกียง หกห้าเออ อืมหนึ่งกอไก่ หกห้าเจ็ดศูนย์ นะครับเนาะ อืมอ่ะนะครับท่านผู้ชมพอนะครับเอาซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชมผมนี่ล่าไปได้ภาพนี่นี่ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์พอทองแลคนเดิม ขออ่อนขอย่อมผู้ขาเว้าหยังผิดไป ขอบคุณปูลวงหนาที่ให้โชคให้ลาบเลขเซียมซี่ เอ่อ ศูนย์สองเกตเลขทูบ เกตสี่ศูนย์สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับปู่ขุนหาญทุกท่าน คือมือเจ้านอนรับฟันดีความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเดินทางไปใส่มาใส่แขวขาดปลอดภัยทุกประการทั้งไปทั้งกลับมื้อนี้พอต้องแลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอต้องแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าได้ตลอด ไปอืมไปพอเอาตรงนี้แหละใจสิขาดสวัสดีครับอืมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆนอนหลับฝันดีไปอืม